ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวใหม่ๆมาอัปเดตกันเป็นประจำนะคะคลิปนี้มาเฮกับชาวนาธกสจะเริ่มโอนเงินช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทแล้วนะคะเริ่มวันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมค่ะเดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงเรามาเช็คกันนะคะ ตามที่ธกสนะคะได้รับมอบหมายให้ดำเนินการมาตรการช่วยเหลือชาวนาซึ่งได้รับการอนุมัติวงเงินงบประมาณเพิ่มเติมจากครม.เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ และคณะกรรมการธกสได้เห็นชอบกรอบการดำเนินงานเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม หกสี่ โดยรัฐบาลนะคะสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง กับกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือน วงเงินงบประมาณจำนวนกว่า ห้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งเป้าหมายนะคะก็จะมีเกษตรกรที่ได้รับจำนวนกว่า สี่ ล้านคน ล่าสุดนะคะนายกษาปเงินรวงรองผู้จัดการธกส.ก็เปิดเผยว่าโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า โดยรัฐบาลสนับสนุนเงินให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต หกสี่ทับหกห้า รอบที่หนึ่ง เริ่มโอนเงินเข้าบัญชีโดยตรงเลยนะคะให้กับเกษตรกรระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือนะคะจะเริ่มโอนนะคะในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม หกสี่ มีเกษตรกรที่ได้รับนะคะจำนวนเงินได้รับจำนวนกว่า สี่ ล้านครัวเรือนเป็นเงิน ห้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ทั้งนี้ค่ะเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส A-Mobile ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะและจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าบัญชีผ่าน ไลน์ Official บี เอ ซี Family ได้ด้วยเช่นเดียวกัน หากใครที่สมัครแอปนี้นะคะ และนอกจากนั้นยังสามารถตรวจสอบเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ เช็คได้ที่เว็บไซต์ ชงโค ดอท ไอ เอ็น บี เอ ซี ดอท คอม นะคะ ดูลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ Mommy Tee News ได้ลงไว้แล้วนะคะ เพียงแค่เรากรอกเลขประจำตัวประชาชนเข้าไป เราก็ทราบได้ทันทีนะคะว่าเราจะได้รับเงินอะไรบ้าง อันนี้เอาไว้เช็คกันได้เลยนะคะ ค่ะก็แสดงความยินดีนะคะกับชาวนาทุกท่านนะคะ ที่รอคอยเงินช่วยเหลือนี้นะคะได้สูงสุดนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ ก็คือ สองหมื่น บาทนั่นเองนะคะ เข้าไปเช็คดูได้ก่อนนะคะ ในเว็บไซต์ที่ Mommy Tee News ได้บอกไว้นะคะ ไม่จำเป็นต้องรีบไปธนาคาร หากเรายังไม่ต้องรีบใช้เงินนะคะ ค่ะหากใครมีข้อคิดเห็นอย่างไรได้เงินแล้วไม่ได้อย่างไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสนิวส์ ดอท คอม ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะแน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะเพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆทีมีคอร์สเรียนพิเศษนะคะซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะจากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะสามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ